สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้จะชวนเพื่อนๆทานนะคะมาม่าโอเคแบบแห้งนะคะทานกับกิมจิค่ะไข่ต้ม2ฟองจ้ะเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้จะทานอะไรอยากทานกิมจิก็เลยไปเอามาม่าโอเคมาแบบแห้งไข่ต้ม2ฟองจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่มาทานกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ มาทานพร้อมแม่เลย อยากกินมากๆถ้าทานจะอร่อยน้ำลายจะไหลแซ่บ โอ้ยเพื่อนๆจ๋ากิมจิจ้ะเนี่ยกิมจิเยอะๆหมดห่อเลยแม่ใส่หมดห่อเลยแล้วก็มาม่าโอเค แบบแห้งแต่น้ำจะเหมือนฉ่ำๆหน่อยเพราะว่าน้ำกิมจิเข้าไปคลุกเคล้านะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ไข่ต้ม2ฟองเลยเพื่อนๆจุกๆเนี่ยจ้ะ สีสันเผ็ดแซ่บเจอรสชาติสีสันกิมจิก็ไปนะเพื่อนๆจ๋า แซ่บนัว คลุกเคล้าไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเอากิมจิเนี่ยค่ะทั้งถุงเลยเทใส่ลงไปที่แม่ซื้อมาในเซเว่นถุงละ40 บาท ทิ้งถุงไปแล้วเพื่อนๆจ๋าเอามาโปะคลุกเคล้าในมาม่าโอเคแบบแห้งนี่เพื่อนๆจ๋าคลุกเคล้าให้เข้ากัน กินกับไข่ต้มยั่วๆเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิน่าทานมากนี่เพื่อนๆจ๋า มาม่าโอเคแบบแห้งทานกับกิมจิจ้าไข่ต้ม2ฟองอุ้ยเกือบหก ยั่วๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าดังหน่อยนะคะช่วงนี้ตลาดนัดรถเข้ารถออกคนเยอะ แซ่บเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะนี่เพื่อนๆจุกๆมาม่าโอเคแบบแห้ง กิมจิอร่อย กินกับมาม่ายิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ แม่ชอบมาม่าโอเคนะเส้นเขาแบบใหญ่ดี เหนียวนุ่ม แล้วแต่คนชอบเนาะ มาม่าโอเคแบบแห้ง แบบ กิมจิจ้ะ อร่อย อร่อย แซ่บ อร่อยอ่ะ เยอะอยู่นะเพื่อนๆ แบบ ไม่ได้อย่าไปดูใกล้มากหรอก กิมจิ อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาม่าโอเค ทานกับกิมจิแต่เริ่มเผ็ดแล้วอ่ะเนี่ยเพื่อนๆอร่อย เพื่อนๆลองไปใส่สิอร่อยมากแล้วแต่เราจะชอบมาม่ารสชาติไหนเส้นอะไร กิมจิ อร่อย อร่อยค่ะ มาม่าโอเคค่ะ ทานกับกิมจิ แซ่บ อร่อย ไข่ เพื่อน จุ่มน้ำมาม่า มาม่าโอเคเพื่อนๆทานกับกิมจิแล้วก็ไข่ต้ม อร่อย บางทีเบื่อๆกับข้าวทานอย่างนี้ก็อร่อยนะเพื่อนๆ อร่อยมาก กลัวเพื่อนๆไม่เห็นเนี่ย เริ่มเผ็ดละ กิมจิ แซ่บ อร่อย แซ่บ อร่อยมาก นานๆทานทีอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า มาม่ากินกับกิมจิอร่อยอร่อยเพื่อนๆแซ่บ หาไข่ต้มเสริมหน่อย กิมจิเพื่อน กรอบ อร่อยมาก อร่อย ไข่ต้ม อร่อย อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆวันนี้กินข้าวแบบฟินสุดๆมาม่าโอเคแบบแห้งนะคะแล้วก็กิมจิไข่ต้มโอ้โหเพื่อนๆจ๋าตายเลยกินอร่อยมาก แม่ไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ